ในวันต่อมา นาตาชาได้เรียกเมเนซ่าเข้าไปพบ เพราะอยากรู้เรื่องที่เธอแสร้งทำดีกับพวกเรา แล้วส่งข่าวให้อีกฝ่าย อยากรู้ว่าเธอจะมาไม้ไหน คริสโตเฟอร์ เมื่อรู้ว่าผู้เป็นพี่สาวอยากพบตัวเลขาในดวงใจของเขา ก็รีบไปบอกเธอทันที เพราะเมเนซ่าเองก็อยากพบตัวนาตาชาเหมือนกัน ยิ่งให้เธอสนิทกับครอบครัวเขาเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะทุกคนจะได้ยอมรับในตัวเธอ และเขาเองก็จะจีบเธอได้อย่างเปิดเผยเสียที เมเนซ่า คุณเข้าไปพบผมหน่อย เขาต่อสายเรียกเธอที่หน้าห้องของเขาให้เข้ามา เพราะจะได้บอกเรื่องนาตาชาให้เข้าไปหา มาแล้วค่ะ มีอะไรให้ฉันรับใช้คะ หญิงสาวรีบถามผู้เป็นเจ้านายทันที ตั้งแต่เธอเข้ามาทำงานที่นี่ เธอจะขยันมาก เพราะอยากทำตัวให้มีประโยชน์กับชายหนุ่มมากที่สุด เพื่อจะทำให้เขาภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคนแบบเธอ ไม่มีอะไรมากหรอก นาตาชาเรียกเธอเข้าไปพบน่ะ บอกว่าไม่ได้เจอกันเสียหลายวัน อยากคุยด้วยสักหน่อย คริสโตเฟอร์บอกหญิงสาวไปตามที่ผู้เป็นพี่สาวบอกมา จริงหรือคะ ดีใจจังเลยค่ะ งั้นฉันขอตัวไปพบคุณนาตาชาก่อนนะคะ เมเนซ่ารีบวิ่งออกไปทันที เพราะอยากเจอตัวของนาตาชา ผู้เป็นเสมือนไอดอลของเธอ คริสโตเฟอร์เห็นหญิงสาวดีใจ ราวกับเด็กได้ของขวัญชิ้นใหม่ก็ไม่ปาน จึงยิ้มให้กับเธอ และก้มหน้าทำงานต่อไป วันนี้เขาตั้งใจจะไปดูคลังเก็บอาวุธสักหน่อย เพราะเกิดเรื่องขึ้นคราวก่อน ทำให้เขาและสเตฟานีต้องผลัดกันเข้าไปดูและเช็คระบบต่างๆ ให้กลับมาใช้ได้ตามเดิม หลังจากวันเกิดเรื่อง นี่ก็ล่วงเลยมาเกือบสองสัปดาห์แล้ว ยังหาคนบงการไม่ได้ เขาเองก็เครียดไม่น้อยไปกว่านาตาชา เมเนซ่าเดินเข้าไปในห้องของนาตาชาด้วยความดีใจ สวัสดีค่ะคุณนาตาชา มีอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ เมเนซ่าทักเธอด้วยหน้าตายิ้มแย้มและเสียงสดใส สวัสดีจ้าเมเนซ่า ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวัน เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม แล้วคริสให้งานเธอหนักไปหรือเปล่า นาตาชาถามเธอด้วยความเป็นห่วง แต่สายตาจ้องหญิงสาวราวกับจับผิดและพิรุธในตัวเธอ หากเธอเป็นสายจริงต้องมีอะไรหลุดบ้างล่ะ ไม่เลยค่ะ คุณคริสใจดีมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนรู้งานค่ะ เมเนซ่าเอ่ยตอบหญิงสาวไป งั้นก็ดีแล้ว ฉันกลัวว่าคริสจะใช้งานเธอหนักเกินไป ถ้ามีอะไรอึดอัดคับข้องใจบอกฉันได้นะ หรือว่าจะย้ายสังกัดมาเป็นคนของฉันก็ได้ ฉันยินดี นาตาชาเปิดทางให้เมเนซ่าย้ายมาทำงานกับเธอ ถ้าหากเธอต้องการขโมยข้อมูลจริง เธอต้องรีบเปลี่ยนโดยไว ดีใจมากๆเลยค่ะที่คุณนาตาชาเมตตาในตัวดิฉัน แต่ว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มทำงานให้คุณคริส เลยอยากเรียนรู้งานของคุณคริสให้เต็มที่ก่อนค่ะ เดี๋ยวคุณคริสจะว่าเอาได้ว่าเกี่ยงงานค่ะ เมเนซ่าตอบนาตาชาด้วยความเกรงใจ ใจจริงเธอชอบนาตาชามากกว่า แต่ว่าคริสโตเฟอร์เป็นผู้ให้โอกาสเธอ และพาเธอมาที่นี่ เขาเปรียบเสมือนผู้มีพระคุณของเธอ หากเธอทิ้งเขาไป ไปช่วยงานคนอื่นแทน กลัวเขาจะหาว่าเธอเนรคุณเอาได้ งั้นก็ไม่เป็นไรจ้ะ หากอยากย้ายก็ย้ายมาได้ทุกเมื่อเลยนะ ฉันยินดีอยากให้เธอมาทำงานกับฉันจริงๆ นาตาชายังไม่วายเปิดประตูต้อนรับศัตรูอย่างเมเนซ่า แต่ว่าเธอลอบสังเกตพฤติกรรม คำพูด การแสดง ไม่มีพิรุธใดๆเลย นาตาชาเองเริ่มลังเลใจ กลัวว่าหากเข้าใจเมเนซ่าผิดไป จะทำให้เธอเป็นแพ้รับบาป และนั่นจะทำให้เธอทำลายชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งไปเลย เธอไม่อยากให้เป็นแบบนั้น และหากคริสมารู้ทีหลังว่า พวกเราสงสัยคนที่เขารัก กลัวจะผิดใจกันเสียเปล่าๆ และจะมองหน้ากันไม่ติด ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องคงเป็นอันต้องจบลง ซึ่งเธอก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ฉันต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะ เมเนซ่าเอ่ยขอบคุณหญิงสาวผู้เป็นไอดอลของเธออีกครั้ง ที่ใจดีและให้โอกาสกับเธอ วันนี้ทั้งวัน เมเนซ่าดีใจและทำงานอย่างแข็งขัน เพราะได้เจอคนดีๆตั้งหลายคน เธอโชคร้ายแค่ได้ไม่นาน หลังความโชคร้ายกลับกลายมาเป็นโชคดีทันที เหมือนตัวเองถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ฟิลิปและนิโคลัสตามสืบหน้าบริษัทของนาตาชาอีกวัน แต่วันนี้เขาเจอคริสโตเฟอร์ออกไปข้างนอกคนเดียว จึงแอบตามไปเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ได้รู้ว่าคริสมาตรวจคลังเก็บอาวุธที่โดนโจมตีไปคราวก่อน ทั้งคู่เมื่อเห็นไม่มีใครจึงโทรหาคริส เขาอยากจะเตือนคริสเรื่องอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเขา เพราะไม่รู้ว่าศัตรูจะเล่นไม้ไหน คริส นี่ฉันเองนะ นิโคลัสพูดทันทีที่คริสรับสาย อ้าว นิกกี้เหรอ มีอะไรหรือเปล่า คริสโตเฟอร์เดินออกมาคุยด้านนอก เพราะข้างในค่อนข้างอับสัญญาณ นายฟังอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องหันมอง พวกฉันตามนายมาแต่ใส่หน้ากากปลอมตัว ฉันอยู่หน้าโกดังของนาย รถคันสีขาว คริสโตเฟอร์ลอบมองด้วยหางตา ไม่ได้หันไปมองตรงๆ ทำเสหันไปทางอื่นแทน เดี๋ยวนายขับรถไปนอกเมือง จะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง เดี๋ยวนายไปนั่งโต๊ะที่มีโซฟายาว เดี๋ยวฉันกับฟิลิปจะไปนั่งด้านหลังนาย จะได้ไม่มีใครรู้ว่าเรามาพบกัน นิโคลัสบอกรายละเอียดทั้งหมดให้กับชายหนุ่มไป หลังจากคริสโตเฟอร์ออกไป เขาจึงตามไปบ้าง คริสโตเฟอร์ขับรถไปตามทางที่นิโคลัสบอก และไปนั่งรอทั้งคู่อยู่ ก็เห็นมีผู้ชายสองคน หน้าตาไม่คุ้นเดินมานั่งด้านหลังเขา ตอนแรกก็ไม่แน่ใจนัก ตั้งใจจะหันไปมอง แต่ก็จะต้องหยุดชะงัก เพราะว่ามีเสียงที่คุ้นเคยได้เอ่ยออกมา ไม่ต้องหันมาคริส นั่งทานอาหารไป นิโคลัสบอกคริสโตเฟอร์ นายมีเรื่องอะไรถึงเรียกฉันมา คริสโตเฟอร์ถามด้วยความร้อนใจ เพราะนาตาชาบอกว่าสองคนนี้ห้ามพวกเราติดต่อ จะให้ตามสืบเรื่องอยู่ข้างนอกเงียบๆ วันนี้ฉันจะมาเตือนนายเรื่องเมเนซ่า เรากำลังสงสัยว่าเธอเป็นคนนำข่าวของเราไปบอกฝ่ายตรงข้าม เมื่อวานเพิ่งได้ข้อมูลว่าเธอไปคุยกับคนที่น่าสงสัย แต่ว่ายังไม่ confirm อะไร เพราะข้อมูลที่ได้ไม่แน่ชัด ระหว่างนี้นายอยู่ให้ห่างเธอหน่อยจะดีกว่า หากเธอเป็นสายจริงจะได้จัดการ หากไม่ได้เป็นสายก็จะได้ตัดออกจากผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งไป นิโคลัสพูดไปเรื่อยๆ เหมือนกำลังคุยกับฟิลิป แต่เขาตั้งใจให้คริสโตเฟอร์รับรู้ เมเนซ่าเหรอ จะเป็นไปได้ยังไง เธอไม่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยนะ คริสโตเฟอร์รู้สึกช็อก เพราะว่าสิ่งที่ได้รับรู้ตอนนี้คือ คนที่รักกำลังหักหลังเขา และถ้าเป็นเธอจริง เขาจะไม่ให้อภัยเธอเลย ใจเย็นๆสิคริส ฉันกับเมนิซ่าก็ยังไม่เชื่อเหมือนกัน ดังนั้นถ้ายังไม่มีหลักฐานมัดตัวที่แน่นหนา เธอยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัย นายวางใจได้ เราจะไม่ทำอะไรจนกว่าจะรู้เรื่องราวข้อเท็จจริงทั้งหมด ฟิลิปบอกคริสไปบ้างเพื่อให้เขาคลายกังวล ตอนนี้ถ้าไม่จำเป็น นายอย่าเพิ่งไปไหนมาไหนกับเธอ ปล่อยให้นาตาชาจัดการสืบเรื่องเองไปก่อน เพราะผู้หญิงด้วยกันจะเข้าถึงกันง่าย ระหว่างที่ทั้งสามคนเข้ามาคุยกันอยู่ในร้านก็หารู้ไม่ว่า มีคนคอยตามทั้งสามคนอยู่เหมือนกัน ชายนิรนามได้โทรไปบอกปลายสายว่า เหยื่อติดกับแล้วครับ คนคนนั้นรายงานจบก็เดินจากไป หลังจากที่คริสโตเฟอร์ได้รับรู้เรื่องราวที่ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ ก็ทำเขาเครียดขึ้นมาทันที เพราะคนที่เขารักจะเป็นฝ่ายตรงข้ามไปได้อย่างไร เธออยู่ในสายตาเขาตลอด ไม่เคยให้นอกสายตาไปไหน จะมีก็แต่หลังจากกลับบ้าน แต่นั่นก็เป็นคอนโดที่ห้ามคนนอกเข้า หรือเธอจะแอบนัดคนอื่นเข้ามา เขาจะต้องจับตาเธอดูไว้ก่อน หากเธอเป็นสายจริงๆ เขาจะต้องจัดการเธอด้วยตัวของเขาเอง เพราะผิดหวังมาก หากคิดจะมาเล่นกับความรู้สึกของคริสโตเฟอร์แล้วก็ไม่มีทาง นาตาชาส่งข้อความไปบอกฟิลิปและนิโคลัสว่า เมเนซ่าดูไม่มีพิรุธอะไรเลย แต่ทำไมสิ่งที่เราเจอมันทำให้เธอดูเป็นผู้ต้องสงสัย คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ตก เธอนั่งหลับตาบนเก้าอี้ทำงานในห้องของเธอ นั่งคิดทบทวนจุดที่เธอพลาด มีตรงไหนบ้าง อะไรที่เธอมองข้ามไป เธอไม่กล้าฟันธงว่าเมเนซ่าจะเป็นสาย ฟิลิปและนิโคลัส เมื่อเห็นข้อความของนาตาชาก็นึกแปลกใจ เพราะว่าหากเป็นคนที่คิดว่าใช่ตัวการจะต้องมีอะไรหลุดบ้าง แต่นี่ไม่มีเลย เรามาถูกทางแน่เหรอ นิโคลัสถามฟิลิป ฉันคิดว่าน่าจะถูกนะ เดี๋ยวฉันจะวิเคราะห์เสียงที่ได้มากับใบหน้าของคนคนนั้นก่อน พรุ่งนี้ฉันจะไม่ไปเฝ้าแล้วนะ จะอยู่หาข้อมูลเสียง ฟิลิปบอกนิโคลัส แล้วก็เข้าไปในห้องเพื่อใช้สมาธิในการทำงาน ได้นายอยู่ที่นี่ไป ฉันจะไปเอง นิโคลัสบอกไล่หลังเพื่อนไป เขานอนยาวบนโซฟาเพื่อคลายอาการเมื่อยล้า วันนี้ขับรถออกไปนอกเมืองไกลมาก คลังอาวุธของบ้านนาตาชาอยู่ไกล เพราะต้องให้ห่างจากชุมชน เผื่อมีการระเบิด จะได้ไม่เดือดร้อนบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ไม่เช่นนั้นจะชดใช้ความเสียหายไม่ไหว จึงกันไว้ก่อนดีกว่า ทางด้านนาตาชาที่ตอนนี้นั่งครุ่นคิดเรื่องราวต่างๆอยู่ในห้องก็มีเสียงเคาะประตูเข้ามา เข้ามาได้ เธอบอกอนุญาตให้คนข้างนอกเข้ามา เมื่อเห็นเป็นเลขาหน้าห้องจึงเอ่ยถามขึ้น แอมเบอร์มีอะไรหรือเปล่า คุณนาตาชาคะ พรุ่งนี้มีเจรจากับผู้ค้าอาวุธเรื่องจัดส่งสินค้าค่ะ คุณนาตาชาจะไปพบไหมคะ แอมเบอร์ เลขานาตาชารายงานการนัดหมายให้เธอฟัง แล้วกี่โมงล่ะ สิบโมงเช้าค่ะ แอมเบอร์ตอบนาตาชา ได้เดี๋ยวฉันไปตามนัดเอง จัดรถและไฟล์ present กับเอกสารไว้ให้ด้วย นาตาชาไม่ลืมกำชับสิ่งที่ต้องเตรียมไปกับลูกน้องสาว ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ฉันขอลางานครึ่งวันได้ไหมคะ เพราะว่ามีธุระต้องไปจัดการนิดหน่อยค่ะ แอมเบอร์ขอลางานกับผู้เป็นนาย ไม่มีปัญหา หาผู้ช่วยให้ฉันสักคนก็แล้วกัน เธอไปทำธุระให้เสร็จเถอะ นาตาชาอนุญาตเลขาลางาน แม้ว่าพรุ่งนี้จะมีภารกิจ แต่เธอก็เคารพความเป็นส่วนตัวของทุกคนเสมอ ฉันขอให้เมเนซ่าไปช่วยแล้วค่ะ เธอยินดีและคุณคริสก็อนุญาตแล้วค่ะ แอมเบอร์รายงานสิ่งที่เธอเตรียมไว้จนเสร็จแล้ว เพราะหน้าที่ของเลขาต้องแก้ปัญหาให้กับเจ้านาย เมเนซ่าเหรอ อืม ก็ได้ นาตาชาคิดสักครู่จึงบอกอนุญาตไป ไม่แน่ หากได้อยู่ด้วยกันนานๆ อาจจะทำให้เธอเผยพิรุธบางอย่างก็ได้ ความคิดนี้ดีทีเดียว เธอต้องขอบคุณเลขาของเขา แล้วจะให้นิโคลัสตามประกบทีหลัง นาตาชากลับถึงห้องพัก เห็นนิโคลัสนอนอยู่บนโซฟา เธอจึงเข้าไปนั่งข้างๆเขา นิกกี้กลับมานานแล้วเหรอ นาตาชาถาม ชายหนุ่มที่นอนเอามือก่ายหน้าผากอยู่บนโซฟา อืม กลับมานานแล้ว เป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม นิโคลัสลืมตาดูคนรักที่มานั่งข้างๆเขา เหนื่อยสิ เธอตอบเขาเสียงอ่อย โอโอโอ มามากอดหน่อย นิโคลัสดึงหญิงสาวเข้าไปกอด เขารู้ว่าเธอทำงานหนัก แล้วยังต้องมาคอยจับตาดูคนร้ายอีก คงใช้พลังงานไปมาก นาตาชาน้อมตัวลงไปซุกกับอกกว้างของชายหนุ่มทันที เธอเองก็ต้องการที่พักอันอบอุ่น ตั้งแต่เธอและนิโคลัสใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ทำให้เธอรู้หัวใจตัวเองว่าเธอรักเขามากเช่นกัน และชอบเวลาที่เขาเอาอกเอาใจเธอ มันทำให้เธอดูเหมือนเป็นแมวน้อยตัวหนึ่งที่ชอบอ้อนเจ้าของ เพราะเวลาอยู่ข้างนอกเธอแข็งแกร่งมามากพอแล้ว กลับบ้านจึงอยากอ่อนแอบ้าง วันนี้เป็นอะไรทำไมดูอ้อนจัง นิโคลัสแปลกใจ เพราะทุกทีกว่าจะกอดจะหอมได้แต่ละที เล่นเอาปล้ำจนเหนื่อย วันนี้เธอกลับมาให้กอดแถมซุกหน้าเข้าหาอกของเขา โดยไม่ต้องใช้กำลังเลย เหนื่อยเฉยๆ เธอบอกเขาเสียงอู้อี้กับหน้าอกของเขา หลับตาพริ้มไม่ลืมตา ชายหนุ่มชอบเวลาที่เธอมาอ้อนแบบนี้ เพราะทำให้รู้สึกว่าเขาต้องปกป้องเธอ เวลาเห็นเธอแข็งแกร่งมากๆ บางทีเขาก็กลัวว่าเธอไม่ต้องการเขา กลัวในความเข้มแข็งมากๆของเธอ หากเป็นแบบนั้น เขาแทบใจสลาย เหนื่อยก็พักนะ เขาลูบหลังเธอเบาๆด้วยความรัก พรุ่งนี้ฉันจะไปพบลูกค้า เลขาของฉันลางาน ต้องเอาเมเนซ่าไปแทน พรุ่งนี้นายขับรถตามไปได้ไหม นาตาชาบอกนิโคลัส ได้อยู่แล้วคนสวย ผมยินดีรับใช้ครับ ชายหนุ่มตอบเสร็จก็หอมเข้าที่ศีรษะของเธอ แล้วกอดเธอไว้แบบเดิม อยากให้ช่วงเวลาแบบนี้ได้เดินช้าลง อยากใช้เวลาอยู่กับเธอไปนานๆ ในวันรุ่งขึ้น นาตาชาไปที่ออฟฟิศและเตรียมเอกสารต่างๆ โดยมีเมเนซ่าเป็นคนช่วยถือของ เมื่อจัดการไฟล์ present เสร็จ เธอก็ลุกเดินออกไปทันที โดยลืมโทรศัพท์ไว้ที่ห้อง เมื่อรถออกไปแล้ว เธอจึงนึกขึ้นได้ จึงขอยืมโทรศัพท์ของเมเนซ่าโทรหาคริสโตเฟอร์ คริส ฉันลืมโทรศัพท์ไว้ที่ห้อง นายช่วยไปเอามา แล้วเอามาให้ฉันหน่อย ที่โรงแรมที่นัดประชุมกับลูกค้าคราวก่อนน่ะ นาตาชาสั่งเสร็จก็วางสายไป และส่งโทรศัพท์คืนให้เมเนซ่า เธอนั่งดูเอกสารคร่าวๆไปทีละหน้า เพราะมีสัญญาที่ต้องเซ็นร่วมกัน จึงอยากอ่านให้ละเอียด จะได้ไม่มีข้อใดตกหล่นหรือทำให้เธอเสียเปรียบ ฟิลิปวันนี้ไม่ได้ไปสังเกตการณ์ เพราะอยากวิเคราะห์ข้อมูลให้เรียบร้อย ทั้งเสียงและรูปถ่าย จนผ่านไปราวช่วง สิบเอ็ดโมง จึงได้ข้อมูลที่ถูกต้อง แต่ก็ต้องตกใจเพราะว่าเขารู้แล้วว่าพวกเราทั้งหมดถูกหลอก เพราะเสียงที่ได้เป็นเสียงอัดที่เลียนแบบเสียงเมเนซ่า และปล่อยสัญญาณเรดิโอคล้ายฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม นั่นทำให้ตอนดักฟังจึงได้เสียงนั้นมา แย่แล้วคนร้ายนำเราไปหนึ่งก้าว ฟิลิปไม่รอช้าจึงโทรหานาตาชา แต่ว่านาตาชาไม่รับสาย คริสที่หยิบโทรศัพท์เตรียมจะไปให้นาตาชาที่โรงแรม เมื่อเห็นสายฟิลิปโทรมา จึงโทรกลับด้วยเครื่องของตัวของเขาแทน เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ฟิลิปให้มา จะรับสายได้หรือโทรออกได้เฉพาะเจ้าของเครื่องที่สแกนข้อมูลไว้แล้วเท่านั้น ฟิลิปว่าไงโทรหานาตาชาเหรอ คริสถามออกไปขณะขับรถไปหานาตาชา คริสนายอยู่ไหน กำลังขับรถเอาโทรศัพท์ไปให้นาตาชาที่โรงแรม ตามหลังนาตาชาไปประมาณสักยี่สิบนาทีได้ แย่แล้วคริส เราโดนหลอก พวกมันรู้ความเคลื่อนไหวของเราทั้งหมด และที่เราสงสัยเมเนซ่า ก็โดนจัดฉาก ตอนนี้เมเนซ่ากับนาตาชาน่าจะตกอยู่ในอันตราย ฟิลิปรีบบอกอย่างรวดเร็ว อะไรนะ แย่แล้ว เมเนซ่ากับนาตาชาไปประชุมด้วยกัน แต่โทรศัพท์นาตาชาอยู่นี่ ทำไงดี ถึงจะรู้พิกัดของนาตาชาตอนนี้ได้ เอางี้ นายโทรหาเมเนซ่าและบอกเบอร์ฉันมา ฉันจะจับประชุมสายทั้งหมดรวมทั้งนิโคลัสด้วย เมื่อบอกคริสโตเฟอร์เสร็จ ฟิลิปผู้เป็นอัจฉริยะด้านอิเล็กทรอนิกส์และโปรแกรมเมอร์ก็ล็อกเข้าระบบดาวเทียมสื่อสาร หาพิกัดทันที คริสโทรหาเมเนซ่าอย่างรวดเร็ว ฮัลโหล เมเนซ่าอยู่ไหนแล้ว ตอนนี้อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีจะถึงค่ะ พอดีลูกค้าโทรมาเลื่อนนัด คุณแอมเบอร์เพิ่งโทรมาบอกสักครู่ เราเลยแวะทานข้าวกันก่อน เพิ่งจะออกจากร้านอาหารมาค่ะ เมเนซ่าเล่าละเอียดยิบ ขอคุยกับนาตาชาหน่อย คริสโตเฟอร์บอกด้วยน้ำเสียงเครียด นาตาชาแย่แล้ว เราโดนหลอก ที่เราเห็นคือการจัดฉาก ตอนนี้เธอน่าจะตกอยู่ในอันตราย รีบหันรถกลับทันที คริสบอกนาตาชาไป และนิโคลัสที่กำลังตามนาตาชาได้ยินดังนั้นจึงพูดขึ้น นาตาชาลงรถเดี๋ยวนี้ ฉันจะไปรับ จะถึงเธออีกไม่ถึงห้านาที นิโคลัสเร่งความเร็วทันที เพราะเขาตามเธออยู่ห่างๆ เพื่อไม่ให้พินที่ผิดสังเกต ได้นิกกี้ เดี๋ยวฉันจะลงจากรถเดี๋ยวนี้ นาตาชาวางสายเสร็จ ก็รีบให้คนขับรถจอดรถทันทีและลงไป แต่ทั้งหมดจากที่วิ่งลงรถไปห่างได้ไม่นานก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น ทั้งหมดได้ยินเสียงระเบิดจึงเรียกนาตาชาทันที นาตาชาเธอยังปลอดภัยไหม แต่ก็ไร้สัญญาณตอบกลับ ฟิลิป นาตาชาล่ะ นายยิงภาพจากกล้องดาวเทียมหาสิ นิโคลัสที่ร้อนใจไม่แพ้กัน เพราะคนที่เขารักกำลังอยู่ในอันตราย หาไม่ได้เลยมีคลื่นรบกวนสัญญาณดาวเทียม นิกกี้ นายจะถึงตรงนั้นแล้ว รีบไปตรงนั้นที่มีควันขึ้นเลย ตรงนั้นคือรถที่นาตาชานั่ง บางทีแรงระเบิดอาจทำให้โทรศัพท์ตัดไป ฟิลิปภาวนาขอให้เป็นอย่างนั้น ไม่เช่นนั้นแล้วก็ ไอ้พวกแบล็คแพนเตอร์ได้ตายทั้งหมดแน่ เพราะฆ่าลูกน้องสาวมาเฟียใหญ่เขาให้แล้ว ลุงเอเนวากับพ่อของเขาได้ยกทัพไปจัดการแน่นอน นิโคลัสมาถึงที่เกิดเหตุก็เห็นแต่ซากรถที่ไหม้โหมกระหน่ำ คนที่อยู่แถวนั้นมุงดูเหตุการณ์รถไฟไหม้ เขาจึงรีบเข้าไปถาม มีใครเห็นคนที่นั่งมาในรถไหมครับ แต่คำตอบที่ได้คือทุกคนส่ายหน้า ทำให้เขานั้นยิ่งร้อนใจขึ้นไปอีก คริสเมื่อมาถึงก็รีบเข้าไปหา นิโคลัสทันที เพราะอยากรู้ว่านาตาชากับเมเนซ่าตอนนี้อยู่ไหน นิกกี้ นาตาชาล่ะ ไม่เห็น หวังว่าคงไม่ติดอยู่ในซากรถ นิโคลัสบอกคริสโตเฟอร์ และจังหวะนั้นก็มีรถดับเพลิงแล่นเข้ามาดับพอดี เนื่องจากตรงนี้เป็นเส้นทางที่คนใช้เยอะ ทำให้มีคนแจ้งอย่างรวดเร็ว ระหว่างรอให้รถดับเพลิงดับไฟ ทั้งนิโคลัสและคริสโตเฟอร์ก็ภาวนาขออย่าให้เจอร่างทั้งสอง